สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับมื้อนี้ยังมาไปสายมาสายครับพี่น้อง หลังจากที่เก็บกวาดทำความสะอาดกับพี่สมหมายครับ ป้าหน่อยก็เลยโทรมาว่า ไปซื้อของให้แม่สุภาพเพชรกับเขาเนี่ยครับไปเฮ็ดกันยังไม่เลี้ยวหรอกมื้อนี้ครับ กวาดหน้าบ้านพี่สมหมายกะ แถวๆหน้าบ้านบอสโจครับอยู่แถวๆหน้าบ้านบอสโจตอนนี้ก็ถือว่า สะอาดสะอ้านขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับพี่น้อง ส่วนลุงตู่ก็สิมาทางพี่ครับ เฮ็ดยังบ่ทันได้หลายปานใดครับมื้อนี้หาก็ได้ครึ่งหนึงเลย เหลืออีกซ้ำที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ผู้ดินหนาโพดไหมครับพี่น้องปวดจะปวดฮอดแขนแล้วนี่ครับนี่ไม้กวาดหักสองสามอันแล้วครับก้านมะพร้าวนะครับ มันบ่แข็ง อืม อันนี้กำลังบ้านบอสหาต้นมงต้นไม้มาปลูก นี่แหละไฟหลอดนี่แหละที่ว่าติดพี่น้องมาเบิ่งมาแรงมันสิติดบ่หรือบ่ติดนี่ครับนี่ <laughs> คันว่าบ่ติดมันต้องได้กดปุ่มอย่างนั้นเห็นเขาว่านะครับพี่น้องตอนแรกเห็นมันมืดก็จะมาเบิ่งกันครับ คลิปนี้คือสิบ่ได้เข้ามาอีกนะครับนอกจากมื้ออื่นบ่ล่ะพี่น้องเพราะว่า เสร็จจากมื้อนี้ก็สิไปซื้อของให้แม่สุภาพแล้วก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านแม่สุภาพต่อนะครับคือสิบ่ได้ออกมาแล้วครับบัดนี้ครับ ก็สิเป็นหน้าที่ของช่องอื่นนะครับเดี๋ยวตัวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ หลังจากที่ผ่านไปประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ นี่ นี่ก็ถือว่า บางลงหลายเติบได้นี่ตะก้อนหนากว่านี้นะพี่น้องนี่ต้องตู้กวาดออกเกือบหมดแล้วครับนี่ครับนี่ ที่นี่ก็สิเหลือจากมองนี่ครับพี่น้อง จากมองนี่ไปมองนี่ละมือยังเริ่มไหม้ครับมื้อนี้ของดไปแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขออนุญาต เก็บ อุปกรณ์ก่อนสิไปซื้อของแม่สุภาพแต่ก่อนสิไปซื้อของนะครับลุงตู่ก็ขอเฮ็ดคลิปอีกสักคลิปก่อนครับพี่น้องครับ
ว่าพญา เออว่าพญาเนี่ย ว่ากันสิได้เปลี่ยนไปหา ขับรถคนเวทีหมดละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลุงตู่ครับ
แนะนำตัวจะหน่อยนะครับ
ครับ
ผู้ใดมาขึ้นรอสิ
อ่า เจ พี วี ครับ
พี่น้อง กดหนึ่งกดสองมาเด้อกดหนึ่งนี่เสือ
ครับ
สีอันนี้นะครับอย่างนี้สปอร์ตสีอย่างก็
สีมนสีมน
สีมอนครับกดสองนี่สีแดงนะครับผู้ใดรอครับพี่น้องกดมาคอมเมนต์เข้ามาครับ
ผู้ใดคือพีอยู่กัน
อันนี้อันนี้ซื้อว่าอะไรครับ
อ่าเบาเอกครับผม
บอเอกจำได้ว่าพี่น้องพี่เอกนางเอกสาวน้อยตะกอนนั่นนะครับนะครับนี่
นางเอกสาวน้อย
นางเอกสาวน้อย อันนี้เด้
สวัสดีจ้าเจวีวีจ้า
ซุมเมอร์นี่มาแห้งเนี่ยเจ๊เจ๊จะเกาะเจ๊จะเกาะ
เจวีวี
เจ๊จะเกาะ
เจวีวี
เจ๊บีบี้ว่ามาแห้งครับพี่น้องซุมเมอร์นี่พวกมาไล่หนักครับซุมเมอร์นี่ครับ โอ้สุดยอดเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานทีมงานสาวน้อยขึ้นเขาเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับ
ครับผม
ติดตามได้พี่น้องติดตามได้เอยี่สองนะครับมันจวดจัด นะตามเบื้องมุ่งคนโค้งหลังคาจะน้อยครับพี่น้องครับ คลิปนี้จากฟ้าเลยจะน้อยเด้อบ้าน โทรมาหลายสายลงตัวโทรศัพท์ไปบอรถบ่ได้ยินเสียงกันนะ เดี๋ยวเขาจะปิดร้านก่อนมันบอกครับพี่น้อง นี่เด้อครับ มือคือสิแล้วฟังนี่ครับพี่น้องครับเนี่ย งามบ่ครับพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้ม อัปเดตอัปเดตครับ ได้เวลาอัปเดต โค้งหลังคาแล้วพี่น้องครับ ยาวไปยาวไปโอ้ แบบนี้แม่เป็นตะคือครับพี่น้องฝนขึ้นสิว่าปิวเขาดอกวันนี้ครับ ตามมาครับตามมา อาจารย์นั่งดนตรีก็ซ่อมไปเง่าไป จวดจาดฟาดบึ้ม อ่ะตามมาพี่น้อง อัปเดตตอนแรกไปเรื่อยๆครับ น้องนางหางเครื่องกำลังทยอยเข้ามาครับ น้องปังปอน พระเอกนางเอกกำลังทยอยเข้ามาคือกันครับพี่น้อง เมื่อแรกก็สิซ้อมหนักเก่าๆนั่นจังน้อยครับเพราะว่าสิใกล้สิเวลาจริงแล้วอย่าลืมนะวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเขาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะพี่น้องเด้อ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะพี่น้องเด้อของแจกของแถมหลายค่าขนาดครับงวดนี้ครับ
ใหญ่พี่มันแค่มาใหญ่เสียใหญ่บ่ใหญ่แล้วมา
ว่าสิเหมาบัตรแจกเลยคันมนต์แคนมา
อันนี้ขวัญใจเอฟ ซี สาวน้อยนะครับนี่
สวัสดีครับ
มีแต่คนย่องว่ารอรอครับนี่เพลงโบ้นี่โอ้ย
ปาด สวัสดีพี่น้องครับกำลังเว้าเรื่องอัน บอโจมันคุยว่าคันคันได้มนต์แคนแคนคุณมาได้สิสิโบสิแจกบัตรฟรีพี่น้องกัน
อันงวดใดงวดใด
มักหลาย
สามพัน
ยังยังบ่บ่
งวดนี้ป่ะครับงวดนี้ป่ะ
บ่งวดนี้บ่ทันได้มาครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเบิ่งซะก่อนว่างวดใดอ้ายเพิ่นสิมาได้ครับ
โอ
อยากให้
ฝากด้วยนะ
้
มาแรงเป็นเป็น
ครับบ้านบ้านฮัก
ครับผม
ขวัญใจ
โบวัชระนะครับ
เบอร์หนึ่งเลย
ครับผมครับผม
นี่นะครับ บ้านฮัก เอ้า อันนี้คือใครนี่ เอ้า
คนละคน
เอาคนละคนคนละคนคนละคน
อันนี้ก็ อันนี้ก็รออันนี้ก็งามครับ
ลาบ่ได้แต่ง
มีแก๊งหรือเปล่าครับมีแก๊งหรือยังเนี่ย
คะ
มีแก๊งหรือยังเนี่ย
นี่ค่ะ
มีแก๊งหรือยัง
เอาเหรอ แก๊งอะไร
ไม่มีแก๊งครับ
อันนี้อันนี้แก๊งใช่ไหมแก๊งแมวเซาเรายกยกเลิกกันยังแก๊งแมวเซาหรือว่ายังมีอยู่
บ่บ่บ่ยกเลิกครับบ่มีแก๊งเพราะว่าอยู่นำกันเบิดทุกคนครับ
หนูเพชร อันนี้เพชรบุญกุยแล้วค่ะแก๊งเพชรบุญกุย
อ๋อเพชรบึงกุยเข้าบึงกุยแล้ว
แม่นค่ะเขาเขาเลยออกมาได้
บอก อันนี้เดี๋ยวมีแก๊งหรือยังนี่
แก๊งเพชรบุญกุยแล้วค่ะ
เหรอทั้งหมดมีกี่คนครับแก๊งเพชรบึงกุย
กับแม่ปูลุก มีกี่คนสามคน
<laughs>
โบปัดแม่ปุกลุก
พระเอก พระเอกวัดพระเอกโบ้เลยสะ ไม่ได้อยู่แก๊งด้วยป่ะ
เพิ่น อยู่นำกันเบิดครับอยู่นำกันคือเก่าแต่ว่า
ยูเบิร์ดค่ะพี่น้อง
เพิ่นนั่นไปธุระอยู่แต่ละคนมื้อนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเบรกช่วงพัก
บอก กินข้าวกับหยังคือรอเนี่ย เสียงก็รอครับพี่น้องหน้าตาก็ดี
แม่นบ่ เฮ้ยจะมันมาญ้องคัก
สัดส่วนด้วยกัน <laughs> อันนี้ก็งามครับอันนี้ก็งาม <laughs> โอเคขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
แม่หนุ่ยอยู่ไส ครับผม
ตามมาพี่น้องมา บรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้องเฝ้าทายจังน้อยนะครับเป็นสุภาพสิให้ โทรมาตั้งหลายสายแล้วมารับโทรศัพท์จากเทือแต่โทรศัพท์อยู่บ่ครับ <laughs> ทางหลังนี่คือเก่าแล้วพี่น้องได้ทางหลังนะครับเพราะว่ามันขาดเหล็กครับพี่น้องขาดเหล็กก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยไปมุ่งสังกะสีแทน สังกะสีหมู่บ้านเนี่ยกว่าสิเข้ามากะเครื่องมือเขาว่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับโอ้เซเว่นโอ้ก็สวยเลยคนส่งของนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเก็บหลังเวทีครับวันนี้เอาหน้าเวทีก่อนครับ พรุ่งนี้ก็ให้ช่างเขาเคลียร์ของของกะเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดข้างหลังเวทีครับ ส่วนกระต๊อบพญาแหลมก็ย้ายเด้อพี่น้องเด้อย้ายแล้วย้ายแล้ว ส่วนครูเอก็กำลังหาฟืน กำลังหาฟืนอยู่ครูเอนะ นะ <laughs> นึกว่าจะหาฟืนไปทำอะไร นึกว่าจะไปก่อชุมนุมเหมือนอะไรนะ ที่ลูกเสือนะชุมนุมกองไฟนะ <laughs> อันนี้คืออะไรครับครูเอสวัสดีครับครูเอครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ prop ในเพลงเพลงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอดู
โอ้ฉากพี่น้องสุดยอดความคิดความอ่านสุดยอดนะครับแต่ละฉากแต่ละฉาก
มันจะเยอะไปไหม
คิดได้จังไงครับนี่ครับง่ายไหมครับ นี่นะโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะมาทำความสะอาดนะครับ <laughs> เฮียโทกอะไรไอ้อะไรนะ แอดดี้
สวัสดีค่ะ
เออ คือเปลี่ยนขึ้นเต้นทุกวันนี้นะ ได้เต้นอยู่ไหมทุกวันนี้เนี่ย
ไม่ได้เต้นค่ะ
ไม่ได้เต้นแล้ว เป็นอะไรทำไมไม่ได้เต้น
ค่ะ อ๋ออยู่เบื้องหลังค่ะคันหัวค่ะ
เป็นคนอยู่เบื้องหลังแทน อ๋อเต้นเก่งได้พี่น้องคนนี้แต่ก่อนเนี่ยโอ้สุดยอดครับเนี่ยยกกับสาวน้อยมาหลายปีเลยนี่กี่ปีแล้วนี่ ยกกับสาวน้อยมากี่ปีแล้วเนี่ย
สี่ปีค่ะ
สี่ปีแล้วพี่น้องยังไม่ได้ไปใส่มาใส่อยู่สุดยอดครับ อันนี้การสำหรับแขกไปไทยมากค่ะ รับเพื่อนครับพี่น้องแช่ให้กินครับพี่น้องนี่เครื่องถังคือเก่าครับน้ำเย็นๆ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำสำหรับทำมันเหมือนกะกินตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องมีแก้วส่วนตัวครับพี่น้อง ส่วนขยะก็คือเก่าครับ ขยะแห้งก็สิใส่หมองนึงขยะเปียกก็สิใส่หมองนึง ถังน้ำนี่กับปกติแล้วก็สิแยกเป็นพลาสติกอันนึงแล้วก็แก้วอันนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ คนมาเข้าใจก็ร่วมกันนะพี่น้องครับ มาตามมาตามมาครับอัปเดตอัปเดต อัปเดตความเคลื่อนไหวจังหน่อยครับ ส่วนเวทีกะ สิเป็น อันเก่าแต่ว่าฉากใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ส่วนสปอนเซอร์ก็รู้สึกว่าสิมีสปอนเซอร์มาเพิ่มอีกสปอนเซอร์หนึ่ง แต่นี่ยังไม่รู้จักว่าเป็นสปอนเซอร์อย่างเพิ่นไว้หากองไฟไว้ไว้ถ่าแนวสันครับ เอมมี่เอาว่าไงหนูกินด้วย กินอะไรเนี่ยกินด้วย แซ่บไหม มองนี่แหละน้ำโอ้ยมึง ว่างไว้นี่กวาดน้ำออกมองนี่เป็นชั่วโมงครับบ่แห้งนึกว่ามันได้หน่อยมันมันไม่หน่อยเด้ กวาดไปบ่ไปบ่มาครับเพราะว่ามันไม่มีหม่องไหนมันเป็นแอ่งตองลองอยู่หม่องนี้ครับ คันฝนตกมาอีกก็สิเป็นแอ่งตองลองอีกบ่บ่แห้งจักเทื่อเลยหม่องนี้ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ใช่จืดมาแล้ว ตอนนี้ครับหัวหน้าสมหมายกำลังลุยการลุยงานต่ออยู่ครับ ส่วนลุงตู่กับท้ายคลิปนี้แล้วก็สิครับนะพี่น้องเด้ออ้าว โอเคครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับเบิ้งแล้วมวนแล้วขายอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเจอกันไหมครับ ส่วนบัตรกับผู้ใดซื้อแล้วก็ขอบคุญกับผู้หลายผู้ใดที่ยังบ่ซื้อก็เฝ้าซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสภาพสิ่งดีๆนะพี่น้องเอ้ย ทิศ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  อ่ะตามมาครับตามมาครับ มองไหนบดีกติเข้ามานะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อที่เขาเขียนเขามาเรียนน้ำกัน ส่วนมื้อนี้บอสโจไปซื้องัวกันรู้สึกว่าสิได้หรือบ่ได้จังไดก็ตามคลิป สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะ เมื่อก็เห็นรถมาแล้วนี่ รถคันขาวรถตู้มาแล้วพี่น้องป้ายแดงมาแล้วตีไฟเลี้ยวแล้ว แต่บ่เห็นรถงัวนะพี่น้องเด้อสงสัยเขามาส่งที่หลังครับ <laughs> อ้าวโอเคครับพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับ